ขึ้นบันไดไป ไป ไปด้วยกันค่ะทุกคน นี่คือส่วนข้างบนนะคะที่เป็นห้องนอน เป็นสีเดียวกันหมดนะคะ สวยมากๆเลย ทำให้คิดถึงหนังสมัยก่อนเนาะหนังสมัยเก่า ที่เราดูกันอะ บ้านเจ้าบ้านนายเนาะ สวยมากๆนะคะดูภาพแกะสลักสมัยก่อน นี่ เจ้าของลูกหลานเขาน่าจะอยู่นะคะ เพราะว่าเขายังคงอนุรักษ์ไว้ พาทุกคนมาชมค่ะ สวยมากนี่มองลงไปข้างล่างนะคะข้างล่างจะเป็นห้องโถงนะคะ ข้างบนนี้จะเป็นจะเป็นห้องนอนนะคะเป็นห้องนอนเป็นห้องเป็นห้องที่พัก แล้วข้างล่างก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดชมวิวนะคะนี่มองไปก็จะเห็นทะเลเลยนะคะ เขาเห็น เห็นทะเลสองด้านนะคะด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลย ที่ทำเลสวยมากๆนะคะ นี่ก็เป็นห้องพักเนาะของแต่ละห้องห้องนอนของแต่ละคนไป อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะคะหลายคนสงสัยนะคะว่าทำไมห้องนอนเตียงก็ถึงได้สั้นเล็กอย่างนี้ทั้งทั้งที่ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะตัวใหญ่ตัวโต ก็คือว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาใส่วิกเนาะ เพราะงั้นวิกเนี่ยเขาจะ ทำครั้งหนึ่งอยู่ได้ประมาณสามเดือนเพราะฉะนั้นเขาจะ เขาจะไม่นอนนะคะเขาจะแบบครึ่งนั่งครึ่งนั่งครึ่งนอนเพื่อที่จะไม่ให้ วิกของเขาเสียรูปเสียทรงเนาะเตียงเขาก็เลยสั้นๆแบบที่เราเห็นนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นข้าวของเครื่องใช้ของเขาเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพอร์เซลานเนาะเป็นเครื่องเคลือบอะเนาะ นี่ เป็นถ้วยกาแฟถ้วยชาของเขา ศตวรรษที่สิบเจ็ดนะคะ สวยมากๆนะคะนี่ สมัยก่อน นี่ ส่วนใหญ่ก็เป็นศตวรรษที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดทั้งหมดนะคะ ช่วงที่เขามีช่วงที่เขา มีอายุอยู่เนาะเป็นความเจริญรุ่งเรืองของเขา แต่สภาพดีมากๆแล้วก็สวยด้วยนะคะ ชมกันต่อค่ะ นี่ก็เป็นพวกตุ๊กตงตุ๊กตาของเขาเนาะ จากเมืองจีนซะด้วย สวยนี่น่าจะเป็น อ่าเขาบอกว่าเป็นห้องเป็นห้องนั่งเล่นนะคะนี่มองวิวไป ดูเป็นหน้าต่างสมัยก่อนนะคะ เห็นวิวทะเลสวยมาก อันนี้ก็คือเชิงเทียนนะคะที่จุดเทียนของเขา โอ้ ฝีมือดีมากสวยมากๆเลย นาฬิกาสมัยก่อน เชิงเทียนแบบนี้สมัยนี้หาไม่ได้แล้วนะคะ ไม่มีแล้ว นี่ก็เป็นห้องนั่งเล่นอีกห้องหนึ่งนะคะอาจจะเรียกว่าห้องรับแขกเนาะ มองออกไปก็จะเห็นวิว เห็นวิวที่สวนที่เป็นน้ำตกน้ำพุนะคะนี่ มีเตาผิงด้วยนะคะห้องนี้เวลาอากาศหนาวเนาะก็จะได้ มีเตาผิงดูกระจกเขา นี่สองคนของเรา Ihr seid Besitzer, โอเค นี่ออกมาก็จะเจอเขาเลย นี่ค่ะออกมานั่งชมวิวนะคะอันนี้อันนี้ก็คือระเบียงนะคะชมวิว ทางฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเราจะเห็นทะเลค่ะ อืม อืม จัดสวนสวยมากๆนะคะ อืม จุดชมวิว อืมเนี่ย อืม ก็มีเตาผิงด้วยนะคะจุดชมวิวเนี่ย นั่งชมวิว
Feuer hier und dann sitzt du hier mit einem
An einem von Herrn Griechen.
โอ้โห นี่ก็เป็นห้อง ห้องนอนนะคะ ห้องนอนห้องใหญ่เลย น่าจะเป็นห้อง ห้องพ่อห้องแม่ก็เนาะ โอ้กลิ่นหอมมากเลย ทักทายต้อนรับสาวจันด้วยกลิ่นน้ำหอม โอ้โห เตียงนอนสีฟ้า แล้วก็เตียงเขาก็แคบ แคบเหมือนเดิมนะคะ ก็คือสั้นแหละ คือเขาไม่ใช้สำหรับนอนอ่ะ คนสมัยก่อนอ่ะ เขาครึ่ง ครึ่ง ครึ่งนั่งครึ่งนอน เพื่อไม่ให้ผมหรือวิกของเขาเนี่ยเสียทรงนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนอย่างที่เรารู้เนาะ เขาทำ เขาทำผมครั้งหนึ่งหรือทำวิกครั้งหนึ่งเนี่ยมี ใช้ได้ประมาณสามเดือนนะคะ สามเดือนแล้วก็เปลี่ยนใหม่ เพราะฉะนั้นเขาก็ ต้องไม่ได้นอนนะคะ นี่ห้องนอนเขา มองเห็นวิวทะเลทั้งสองด้านนะคะ ด้านนี้ก็เห็นวิว ด้านโน้นก็เห็นวิวทะเลนะคะ แล้วก็หัวนอนก็จะเห็นสวนของเขา หรูหราหมาเห่ามากๆเลยค่ะ ดู หินอ่อนนะคะเนี่ย มาจากเมืองจีน นาฬิกาเขา นี่ เป็นสัญลักษณ์ของประเทศจีนชัดเจนนะคะ ภาพวาด สวยมากๆนะคะ นี่กระจก ดูสาวจันทร์ซะก่อน ดูนาฬิกาเรือนนี้หรูหรามากเลยค่ะทุกคน อ๋อ สวยมากๆเลย นี่ แต่ก่อนก็จะเป็นระเบียงทางเดินนะคะ ก็เดินได้รอบ ติดต่อกันหมดทุกทุกห้องเลย แต่สีที่เขาทำเนี่ยสวยมากๆนะคะ สี สี สีแดงอมชมพูเนาะ ข้างล่าง ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ คลิปของสาวจันนะคะ สวยมากนะคะทุกคน ถือว่าเป็นวิลล่าที่สวยมากๆเลย ใครมาเที่ยวเมือง Nice นะคะ แนะนำ ให้มาเที่ยวที่นี่ด้วยนะคะ ได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งความสวยงาม คุ้มค่านะคะ สวยมากๆ